เดี๋ยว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 เจ๊ พวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
มานี่มานี่เลยมาใกล้ๆเจ๊ เจ๊มีอะไรจะถาม
โดนอ่ะ
ดูซิว่าเหมือนหรือยัง
พระเจ้า
หนูเจ๊
เหมือนมากเลย
จำไว้นะทุกคน เกมในวันนี้พวกเราต้องชนะ เพราะชุด
เรื่องฝืดแล้วเจอประจำอะแต่ที่รับไม่ได้เลยจริง ๆ นี่คือบางทีเราใช้โรลออนแล้วมันฝืดที่มันติดกับร่างกายแบบหนืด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 ฉันก็เลยเปลี่ยนมาใช้เรซิน่าโรลอัพ
ผู้หญิงหลายคนเปลี่ยนแล้ว
คุณล่ะคุณล่ะคุณล่ะ
투명한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 8시 약속 시간은 8시 반 도도한 걸음으로 나서
เจ๊เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ
เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันเต้นได้นะท่อนหลังจะเต้นหลุดตลอดเลย โอ้ไม่เอานะฉันจะซ้อมให้หนัก ฉันรู้ว่าฉันทำได้อะ
ไม่เอาหน้าให้โอกาสเธอหน่อย ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลาย อินไปกับเพลง ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ 1 2 3 4แขน6 7 8แขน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 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8
ให้ตายสิเธอดูดีมากๆเลยอะ
บีบีมาอีกแล้วค่ะ เก็บเครื่องมาเลย
Oh my god.
ปรบมือดังๆให้กลุ่มนี้หน่อยครับสีเหลืองนั่นเองโอ้โห เยี่ยมยอดมากค่ะ